พื้นที่ช่องอานม้าเป็นพื้นที่ที่ที่ แต่เดิมมันต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์อยู่แล้วในหลายพื้นที่นะครับแล้วมันจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในส่วนปฏิบัติการทางทหาร เราถึงจะเห็นว่าเราเห็นแต่แต่สภาพของตลาดชั่วคราวนะไม่ใช่ตลาดหลักเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการบางทีมันเป็นการที่ จริงๆเราร้องเรียนมาตลอดนะพวกสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งที่มันดัดแปลงไปจากสถานที่เดิมเพราะนั้นเราต้องยอมรับว่า เอ็ม โอ ยู ที่เราที่เราที่ฝ่ายไทยเรายึดถือมาตลอดเนี่ยมันถึงมีจำนวน ห้าหกร้อย ครั้งไงในการที่เราจะจะพยายามกระทำไม่ใช่ทหารเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ ทุกท่านทำหน้าที่ตามกรอบนะและที่ควรจะทำอย่างดีที่สุดแต่นี่พอพอบางครั้งเนี่ยหลายพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่นี้พื้นที่เดียวเราจะเห็นว่าอาจจะมีการลุกล้ำหรือผิดกติกาในลักษณะที่อาศัยชาวบ้าน หรือชุมชนเนี่ย เข้ามาเป็นเข้ามาเป็น เขาเรียกเข้ามาเป็นผู้ผู้ที่ผิดเงื่อนไข หลีกเลี่ยง หน่วยทหารหรือหน่วยงานราชการเท่านั้นเองเราต้องรู้เท่าทันนะครับเราอาจจะต้องคือหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าความจริงมันจะค่อยๆค่อยๆเปิดเผยซึ่งเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าปัญหาแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร ทุกอย่างมันเป็นที่มาที่ไปของ ก่อนที่เราจะมีสถานการณ์ ที่มันตึงเครียดขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปหมดครับ